ราชา ราชา ราชาหันหน้ามาหามามงลันตาอย่าเล่นแป้งหยุด หยุด ราชา ราชาหันหน้ามาหามามงสิ ราชา ราชาหยุดลันตาพอแล้ว ราชามาหันหน้ามาหามามงสิ ราชา ไอโน่ตีได้ไหมเนี่ย ฮะจะลุกไปตีก่อนนะแต่จะลุกไปตีก่อนนะ ไอโน่เอาแป้งมาให้มามงเดี๋ยวนี้ หรือจะให้มามงลุกไปตีหนึ่ง สอง เอาลุกขึ้นมา ใครให้เล่น